สวัสดีครับ F-16 กับประเทศเวียดนาม แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ประมาณ 3 ปีที่แล้ว โดนสรรเสริญแบบยับเยินจากบรรดากองเชียร์ของรัสเซียว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีแววที่จะเป็นแบบนั้น กล่าวหาว่าแอดมินไม่มีความรู้ แอดมินแค่วิเคราะห์การเมืองโลกตามจริง วิเคราะห์แบบลึกๆ ไม่มาปั่นข่าวฉาบฉวยไปวันๆ วันนี้มีข่าวว่าเวียดนามบรรลุข้อตกลงในการซื้อ F-16 ไม่ต่ำกว่า 24 ลำ รอการยืนยันอย่างเป็นทางการ ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นในหัวใจเล็กน้อย ใครที่ด่าแอดมินไว้ว่าไม่มีทางเป็นไปได้ กลับมากดติดตามให้แอดมินด้วย เรากำลังจะได้เห็น F-16 บินเหนือน่านฟ้าของเวียดนามหรือไม่ คนที่เจ็บใจที่สุดไม่ใช่ประเทศไทย คนที่เจ็บใจที่สุดไม่ใช่รัสเซีย แต่ว่าเป็นประเทศจีน อุตส่าห์สกัด F-16 ไว้ทุกทาง มันก็ยังทำไม่ได้ จีนกลัว F-16 มาก เพราะว่าเข้าไม่ถึงข้อมูลของ F-16 ก่อนอื่นมาดูเรื่องราวของเวียดนามเพื่อความเข้าใจที่มาที่ไปสำคัญมาก เวียดนามเป็นชนชาติที่อยู่ภายใต้จีนมาก่อน อักษรคล้ายจีน การแต่งกายคล้ายจีน และไม่พอใจจีนมากนัก พยายามประกาศเอกราช เวียดนามในสมัยก่อนก็คืออันนาม พยายามยึดเขมร ซึ่งเขมรเป็นเมืองขึ้นของสยาม ก็มีการรบกับสยามบ้าง นั่นคือต้นเหตุที่เวียดนามเป็นอริกับประเทศไทย ต้องการแข่งขันกันทุกอย่าง จนฝรั่งเศสเข้ามายึด เวียดนามตอนแรกก็ยินดี เปลี่ยนวัฒนธรรมออกจากจีน เวียดนามมีการสร้างอัตลักษณ์สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ ให้ออกจากร่มเงาของจีน อย่างภาษาเขียนยกเลิกอักษรที่คล้ายจีนออกไป หันมาใช้อักษรอาหรับิกเหมือนกับฝรั่ง เป็นการเขียนแบบคาราโอเกะ หนีจากจีนมาเจอกับฝรั่งเศส มันก็ปวดร้าวเพิ่มขึ้น ก็พยายามสู้ ต่อมาโดนญี่ปุ่นยึด พอญี่ปุ่นแพ้สหรัฐ เวียดมินประกาศเอกราช ฝรั่งเศสไม่ยอม มันก็เกิดสงครามขึ้น จนฝรั่งเศสแพ้ที่เบียนเดียนฟู ต้องจำใจถอนตัวออกไป แอดมินพูดมาเสมอว่าเวียดนามน่าเห็นใจ แอดมินยกย่องความใจสู้ของเวียดนามนะครับ แต่จังหวะชีวิตของเวียดนามไม่ดีเท่าไหร่ จริงๆเวียดนามต้องประกาศเอกราชอย่างยิ่งใหญ่ เหมือนกับพม่า เหมือนกับมาเลเซีย แต่ว่าโซเวียตมาหนุนหลังเวียดนาม และต้องการขยายลัทธิ อาการแทรกซ้อน ถ้าโซเวียตไม่ขยายลัทธิ เวียดนามจะจบแบบสวยงามมาก สหรัฐเสนอให้ฝรั่งเศสใช้อาวุธร้ายแรงจัดการเวียดนาม แต่ว่าฝรั่งเศสไม่เอาด้วย สหรัฐจึงต้องเข้ามารบเอง ซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้น เกิดสงครามเวียดนามขึ้น สหรัฐต้องการป้องกันไม่ให้คอมมิวนิสต์เข้ามาประเทศไทย เพราะถ้าเข้าประเทศไทยได้จะลามเข้ามาเลเซียสิงคโปร์ สหรัฐใช้ไทยเป็นฐาน เวียดนามก็ยิ่งโกรธไทยมากขึ้น เรื่องราวมันเกิดขึ้นมากมาย ทหารรับจ้างของสหรัฐทำเสียไว้ ประชาชนสหรัฐประท้วงให้ถอนทหารออกจากเวียดนาม สหรัฐยอมถอนจบสงครามเวียดนาม อาจจะมีบางคนบอกว่าสหรัฐรบแพ้เลยถอน ก็ให้ลองศึกษาดู ถ้าสหรัฐเอาจริงใช้อาวุธร้ายแรงอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าประชาชนและสสของสหรัฐกดดันเดินขบวนประท้วงจนกองทัพต้องยอมถอนจะมีคนเวียดนามสักกี่คนที่ขอบคุณประชาชนและสสของสหรัฐที่มาช่วยเดินขบวนประท้วงจนสำเร็จส่วนมากจะมายึดติดอยู่กับวาทกรรมสหรัฐรบแพ้ต้องถอนออกไปพอสหรัฐออกไปเวียดนามจะมาบุกไทยจะยึดกรุงเทพตอนนั้นสหรัฐไม่มีกองทัพแล้วก็ใช้ CIA เดินเกมใต้ดินช่วยบางคนบอกว่าสหรัฐทิ้งไทยจริงๆแล้วไม่ใช่ทหารไทยรู้ดีนะครับ สุดท้ายสหรัฐเข้าหาจีนให้จีนมาช่วยและสหรัฐต้องยอมให้สิทธิทางการค้ากับจีนก็เพื่อต่อต้านโซเวียตและทำให้จีนเจริญขึ้นจนมาเป็นภัยกับสหรัฐในทุกวันนี้นั่นคือที่มาที่ไปนะครับหลังจากเวียดนามบุกไทยไม่สำเร็จก็กลับไปและก็อยู่แบบปิดตัวต่อมาโซเวียตล่มสลายลงไปด้วยอาการเวียดนามก็แย่คนเวียดนามที่ไปอยู่ในสหรัฐก็เดินเกมคุยกับรัฐบาลของสหรัฐเอาจริงสหรัฐก็รู้สึกผิดกับเวียดนามก็เลยให้สิทธิทางการค้ากลุ่มยุโรปก็ให้สิทธิพิเศษทางการค้าแก่เวียดนามด้วย เวียดนามเจริญขึ้นมาได้เพราะว่าการค้าขายกับตะวันตกเวียดนามไม่ได้ค้าขายกับพวกคอมมิวนิสต์เท่าไหร่เวียดนามมาช่วยลาวจากฝรั่งเศสเวียดนามก็มีบุญคุณต่อลาวก็ควบคุมลาวในระดับหนึ่งลาวต่อต้านสหรัฐแต่ว่าเวียดนามไม่ใช่ค้าขายกับสหรัฐจนร่ำรวยขึ้นมาต่อมามีปัญหากับจีนเรื่องทะเลจีนใต้รัสเซียก็ไปเข้ากับจีนอีกทำให้เวียดนามถูกจำกัดอาวุธรัสเซียไม่ช่วยเท่าไหร่su 27 ก็คือเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดของเวียดนามรัสเซียไม่อัปเกรดให้เวียดนามต้องเอาไปอัปเกรดที่เบลารุสชีวิตรันทดมากมันแทบไม่มีอะไรดีขึ้นรัสเซียขายซู 30 ให้อาการเดียวกับอินเดียกับมาเลเซียบอกว่าเป็นเครื่องบินหลายบทบาทขับไล่ก็ได้โจมตีก็ได้และเวียดนามก็เจอปัญหาเดียวกันเอามาขับไล่ได้ไม่ดีมากนักเวียดนามต้องการเครื่องบินขับไล่ขอซื้อซู 35 รัสเซียไม่ขายให้เพราะว่าจะขัดใจกับจีนมันชัดเจนแล้วว่ารัสเซียไม่อยู่ข้างเวียดนามมีข่าวกับซู 57 ก็เป็นการขายฝันยิ่งจีนมาสร้างเกาะเทียมในทะเลจีนใต้เวียดนามทนไม่ไหว3 ปีที่แล้วแอดมินวิเคราะห์ว่าเวียดนามจะเข้าหาสหรัฐง่ายๆเลยนะครับหลักการก่อนพิชัยสงครามศัตรูของศัตรูก็คือมิตรเวียดนามจะไปหาใครหลายคนไม่เชื่อแอดมินไปมองเรื่องราวในอดีตยังยึดติดอยู่กับอดีตจริงๆฝ่ายบริหารของเวียดนามไปคุยกับสหรัฐมานานแล้วแต่ว่าไม่พูดฟางเส้นสุดท้ายก็คือจีนมาสร้างฐานทัพในเขมรจีนเอาเครื่องบินมาวางกำลังแน่นอนอยู่แล้วก็เพื่อควบคุมทะเลจีนใต้ใช้เขมรเป็นฐานบิน จีนก็พยายามสกัด F-16 แถวนี้ห้ามมี F-16 มันก็ได้ผลในระดับหนึ่ง มีคนไม่กล้าซื้อ F-16 เพราะว่าเกรงใจจีนหรือเปล่าไม่รู้ หาเหตุผลมาสารพัด ถ้าจีนมาเขมรได้ เวียดนามลำบาก จีนบุกได้2ทาง เครื่องบินขับไล่ของเวียดนามมีแค่su 27 มันสู้ j 10 กับ j 20 ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับ รัสเซียก็ไม่กล้าขายซู 35 ให้กับเวียดนาม เวียดนามจะรออะไร ไปหา F-16 เกียรติยศมันกินไม่ได้ ข่าวในทางลับ เวียดนามส่งนักบินไปฝึกบิน F-16 นานแล้ว เวียดนามซื้อเครื่องบินฝึก l-39 t-6c จากตะวันตก มันบอกเจตนาได้ดี และการฝึกบิน F-16 จากนักบินใหม่ ใช้เวลา 3 ปี ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ปีพอดี ตั้งแต่ที่แอดมินเสนอข่าวไป คาดว่านักบินของเวียดนามพร้อมบิน F-16 แล้ว จึงมีข่าวว่าเวียดนามจะซื้อ F-16 รวมถึง C-130 Hercules ด้วย ถามว่าสหรัฐกล้าขายได้อย่างไร ก็เพราะมั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าสหรัฐคงไม่ให้อาวุธแบบเต็มสูบ ก็เพื่อความรอบคอบ ลองคิดดูว่า F-16 ของเวียดนามกับ F-16 ของฟิลิปปินส์บินเหนือทะเลจีนใต้ แล้วเปิดลิงก์ 16 รู้ตำแหน่งของจีนหมดทุกอย่าง ทำไมจีนจะไม่กลัว F-16 แน่นอนว่าสหรัฐก็หาทางป้องกัน ก็ต้องขออนุญาตใช้ลิงก์ 16 ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง เวียดนามเกิดทรยศก็จะเข้าลิงก์ 16 ไม่ได้การขออนุญาตใช้มีไว้ดัดนิสัยพวกทรยศอย่าง F-16 ปากีสถานกับ F-16 ของตุรกี แต่คิดว่าเวียดนามไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเวียดนามไม่มีที่ไปแล้ว ซื้อ F-16 ได้การคุ้มครองด้วย ได้เศรษฐกิจด้วย ไม่ต้องเครียดกับภาษีของสหรัฐ เวียดนามจะลดภาษีให้กับสหรัฐ 0% ด้วย ไม่มางอแงกับการขออนุญาตใช้ลิงก์ 16 เพราะว่าเวียดนามไม่ไปซ้อมรบกับจีนอยู่แล้ว ก็ต้องติดตามต่อไปว่าเวียดนามจะซื้อ F-16 กี่ลำ เหตุผลเดียวที่เวียดนามจะไม่เอา F-16 คือรัสเซียขึ้นมาเป็นผู้นำโลก และมาช่วยเวียดนามสู้กับจีนนะครับ